พี่น้องสวัสดี FC ขวดลุงเด่นครับพี่น้อง วันนี้จะมาบอกบุญนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็น FC ลุงเด่น วันนี้เป็นผมว่าเป็นบุญใหญ่ของต้นปีเลยนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านใดก็ไอ้เดี๋ยว
บ้านม่วง
บ้านพนม่วง
บ้านพลม่วงเนาะ
เมืองล้องซานแข้งไซสมบูรณ์
อ่า
บ้านบ้านพลม่วง แขวงล้องซานแขวง
เมือง
เมืองเมือง
เมืองล้องซานอ่าแขวงไซสมบูรณ์ครับที่ประเทศลาว คือเมื่อวานได้คุยกับอ่าพี่บัวไลบอกว่าพี่บัวไลบอกว่าลุงเด่นอยากอยู่ที่นี่อยากจะเขาเรียกว่าอะไร
อ่า อ่า
ทำบุญแบบบุญใหญ่ของปีเลยนะ
อ่า อ่า
อ่าที่นี่เป็นป่าช้าของบ้านคำพลม่วงไงเนาะอ่าแต่ว่าที่นี่ลองดูดูก่อนนู่นนั่นคือที่คือลานเผาของเขาอยู่ทางนู้นนะที่เห็นเสาต้นเดียวสีดำๆนะครับตรงนั้นนะยังไม่มีแบบการก่อบล็อกหรือก่ออะไรขึ้นนะแต่ว่าเวลาเขาก็จะเวลาเผาศพเนี่ยเขาก็จะใช้กองฟืนเนาะ
อ่า พนม่วง อ่า แม่นแหละใส่กองฟืน
กองฟืนใหญ่ๆไป แต่ว่าอ่าพี่เขาบอกว่าก็อยากได้ศาลานะเป็นบุญใหญ่ที่เป็นศาลาที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี่คืออ่าจะทำเป็นศาลาให้พระเนาะให้ชาวบ้านที่เขามาทำพิธีเนี่ย
อืม แม่น
มีหลังคาอยู่ไม่ต้องตากแดดตากฝน ผมก็คิดว่ามันเป็นอุ้ฟังพูดแล้วขนลุกครับด้วย ผมก็เลยว่าก็จะอาสาทั้ง FC และตัวผมตัวผมก็ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ก็ครับนี่ถ้าจะต่อหลังคาแล้วก็เทพื้นนี่คร่าวๆ
อ่า ถ้าเฮ็ดเรียบร้อยเบิดเนาะคันคันเป็นเงินลาวเฮานี่50ล้านเนาะ
ประมาณห้าสิบล้านกีบ
50 ล้านมันเรียบร้อยเบิดเนาะ
อ่า
อ่าถ้าไปตกเงินตกเป็นเงินไทยนี่ก็สิประมาณ
เจ็ดแปดหมื่น
บ่ฮอดแสนดอก
แปดหมื่นแปดหมื่น
อ่า
ประมาณแปดแปดหมื่นผมลองหารดูเมื่อกี้นะ
80,000นี่แหละประมาณนี่แหละเออบ่ฮอดแสนนะ
ประมาณแปดหมื่นครับประมาณแปดหมื่นบาทนะ
มา อ่าแม่นละประมาณ80,000 เนาะ
ก็ ถ้าว่าเพื่อนๆ ใครแบบอยากทำบุญกับลุงเด่น เดี๋ยวเราตอนมามอบเนี่ย เราก็จะมาด้วยกันใคร FC อยากมาเที่ยวที่ผมก็จะพามานะแล้วก็ตอนเสร็จเนี่ยเราก็จะมามอบกันอีกทีนึงด้วยนะ
อ่า อ่าแม่นแม่นละ
ส่วนผมเองเขาบอกตัวนี้ตัวผมคนเดียวเลยผมจะมอบให้ประมาณห้าล้านกีบหกล้านกีบ ผมจะช่วยหมื่นหนึ่งว่าง่ายๆ
อ่า
ผมตัว
เออผู้นี้หมื่นหนึ่งเนาะโอ
เอ่อ ส่วนตัวผม้เนี่ยผมจะมอบคนเดียวให้หมื่นหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่าขอบใจขอบใจ
ครับแล้วก็ที่เหลือ FC จะช่วยเท่าไหร่ก็ ใครใครช่วยมาผมก็จะเอาโพสต์ลงในเพจเราก็จะตั้งเป็นรูปของโปรไฟล์นี่เลย แล้วก็ผมก็จะปักหมุดไว้ใครใครร่วมทำบุญมาเท่าไหร่นะเป็นบุญใหญ่นะพี่น้องเป็นบุญใหญ่ของปีเลย
อ่าแม่นแม่น
ผมว่าถ้าไปทำบุญเป็นพระทำสร้างวัดอะไรก็ คนที่มีกำลังเยอะกว่าเราก็มีเยอะนะอย่างตัวผมบอกว่าเออน่าจะทำศาลาอย่างนี้ไว้เป็นบุญมหาบุญเลยแหละ
อ่า
อ่า ให้พระได้มาอยู่ให้ชาวบ้านเขาได้มา มีหลังคาเวลาฝนตกเนาะ
อ่าฝนตกแลดมา
เวลาแดดจัดๆเนี่ย ก็บ่มีหมองอยู่กันคุณแท้ยืนใส่ยืนอยู่แถวนี้ป่ะครับ
เออยืนอยู่แถวนี้แหละ
อ่ะ
ยืนใส่กันอยู่เนี่ยเออ
อ๋อยืนอยู่กลางยืนเบิ่งเสียเนาะบ่มีบ่มีเก้าอี้บ่มีหยังนั่งกันเนาะ
เออ แม่นแม่น เออบ่มี
ไปเศร้ามา
เออไปเศร้า
อ๋อโดยโดยอ่า
อ่า อันยามฟ้าฝนตกมาก็โอ้ได้นานะยากแล้ว
ครับ
อ่า
แล้วนี่ก็เดี๋ยวสวัสดีนะตัวโยยมาด้วยนะตัวตัวกับน้องอู
อืม
ตัวกับน้องอูก็อาจจะอาจจะร่วมกันด้วยก็ได้นะทั้งเพจของน้องอู เดี๋ยวต้องติดตามทั้งเพจของน้องอูนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งน้องอูแล้วก็ตัวโยยนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านของน้องอูด้วยเนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็ตัวก็จะมาเป็นเขยที่นี่ก็ เราก็จะได้ร่วมพลังกันอ่าให้มัน แล้วค่อยต่อยอดกันไปเรื่อยๆ
อ่าแม่นแม่น
นะวันนี้เป็นเอาขอเอานี้ก่อน ขอเอาหลังคาแล้วก็เทพื้น แล้วเขาก็จะกั้น
กันบอก
กันบล็อกนี่เนาะ
แม่นกันบล็อกทางหลัง
อ่า
อ่า
ก็พยายามให้ไวที่สุด เดี๋ยววันนี้เราถ่ายทำกันประมาณสักต้นเดือนมกราผมกะว่าสักกลางเดือนจริง ๆ ไม่ไม่อยากให้ถึงมีนาอยากให้มันทำไวๆเนาะสัก
อ่า
กุมภาไหมอ่าถ้าใครอยากมา
อ่า
FC โรงเรียนจะจะร่วมทำบุญนะก็ทักมาที่น้องอูได้น้องเอ่อน้องตัวได้หรือที่เพจผมเ
ได้ได้
อืม
พจผมใน Facebook ก็คือครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวตัวเดียวกัน แล้วก็ใครบริจาคมาเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะไม่หักค่าใช้จ่ายไม่แต่บาทเดียวนะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสลึงทุกสตางค์เราจะมามอบให้ที่นี่หมดเลย แล้วก็เอ่อใครโอนมาเนี่ยเราก็จะเอาสลิปปักหมุดให้ตลอดนะครับ จะไม่มีแบบเอ่อโอนมาแล้วก็ต้องต้องรู้เลยใครบริจาคมาเท่าไหร่เนี่ยจะเห็นทุกสลึงทุกบาทนะครับ ใครมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ก็อยากร่วมมาทำบุญ อยากจะมามาหาบุญกุศลใหญ่ครับพี่น้องมาทำนี่ให้ชาวบ้านที่นี่ ผมว่าก็ใครสนใจก็นะร่วมทำบุญได้ ใครอยากมาจะตอนมามอบเนี่ย ใครอยากมาด้วยก็ได้ หรือว่าตอนตอนเสร็จแล้วเนาะผมเอาเพราะผมอาจจะ
อ่า อ่า
มามอบกันอีกทีนึงอ่าก็อยากเห็นว่ามันเสร็จแล้วเป็นยังไง เราวันวันข้างหน้าเขาเขาจะต่ออะไรไปก็
แม่นแม่นแม่นจังว่ากันใหม่เนาะ
เราค่อยว่ากันอีกทีนึง โดยโดย เอานี้ให้เสร็จก่อน
อ่า
เอาตัวนี้เสร็จก่อน
ได้เนาะ
อ่า
โดยโดย
เสร็จก่อนแล้วจึงต่อไปจึงว่ากันใหม่
อันนี้ให้หลวงพ่อฝากจังหน่อยได้บ่ฝาก
เออลองลองซอ
ฝากให้พรเท่าอย่างกับ
อ่า
เอ่อเพิ่นแหน่
เออถือไม้นะยังพอ
เอาที่นี่ก็
เอ่อ
ให้ผมถือก็ได้
อันนี้ อ่าอันนี้ก็บ่มีหยังเนาะอันอันนี้มันเป็นครูบาอาจารย์อยู่บ้านโพนม่วงนั่นแหละสิเว้าหลายก็บ่ฮู้อันก็เพิ่งบุญเพิ่งผลแต่เออพอออกไม่ออกอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านทางนั้นนั่นแหละ
อ่า
เออตั้งแต่นี้ไปนะเอออยู่ดีมีแฮงเด้อยะถาวาเลวาโปลาปะเลนเตสะกะลังอิเมโตเตนังเปตนังอุปกัมปติ
เออให้พรพร้อมเนาะเอา
จิตังปาจิตังตุมหังกิปะเมวะสเวสันตุสพเพเปเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโสติลาโสยถาเอาตุนมีปีใหม่อยู่ดีไม่แหงคมเจ็บปีไรคมกายายมีเด้
สาธุ อ่า อ่า อ่า
อสาธุสาธุเด้อบุญคุณเออบิดามารดาแก้วสามประการไปอินยมราชทางนางธรณีเทวดาทั้งหลาย เออพญานาคเงืองูเอ็นพรหมราชแก้วสามประการเที่ยวสมักษาทางทองตานทรงไฟ สาธุสาธุเด้อบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าบุญคุณของครูบาอาจารย์ยโพสีมกองยาทานจันเซเคมาโททางอินพรหมราชทางนางธรณีเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าอารามผู้ยมเนี่ยเฮ้อตรงนี้ไปนาให้อยู่ดีไม่แหงกลมเจ็บยาได้กลมคายามีสาธุสาธุอายุมันละวันละวัน
สาธุเนาะสาธุเนาะพอเนาะเอออ่ะ
ผลพระ
นี่นะวันนี้พี่น้องเนี่ยดูตอนนี้แดดมาได้ไหมเวลา
อืม
เผาเผาศพตอนเที่ยงเที่ยงอะไรเราจะอยู่ที่ไหนกันเนาะมันก็ร้อนมาก
แม่นแล้ว อ่า
เดี๋ยวพาไปดูให้ให้พาไปดูเจ้าหน่อยในบนเผาตรงไหนเดี๋ยวไปดูหน่อยไปถือกล้องตามมา
เออเนี่ยเอาไว้ ไปย่างไปเบิ่ง
อันนี้ไปเบิ่งไงนี่เออ
เผาเพิ่นก็สิใส่ตีนรถนั่นแหละ
โดย
อืม
ใช้ตีนรถ
อืม
อ๋อใช้ยางรถได้บ่
แม่นแล้วใส่ยางรถนะ
อ๋อ
ใส่ยางรถย่องน้ำแล้วจักสิไหม้เบิดเด้
มันค่อยใหม่เร็ว ใส่
อ่า
โอ้
เขาใส่ยางรถอ่าประมาณ
อันว่าลักษณะอันนั้นบ่แม่นเผาหนังยาง
สามตีน
อืมเออ
ใช้ใช้ใช้ยางรถสามเส้น
ครับ
สามเส้นเนี่ยอืม
อ๋อ นี่เนาะก็จะ
เผากันแบบนี้แหละ
เขาก็ต้องเขาไม่มีแบบที่บ้านผมถ้าแบบนี้เขาจะใช้แบบปูนก่อมาที่
อ่า
มัน
นั่น
อ่า
บ่มีอันนั้นเพราะว่าเตาล่อเตาล่อนี่
เออแมนแมน อ่า
เขาห้อง
อ่า
มันบ่มี
มาให้เฮ็ดตลอ
อ่า
เฮาเฮาถ้าถ้าว่ามีงบประมาณมาอันตรงนี้เฮาเฮ็ดก็ได้
อ่า
แต่ว่ามาบ่บ่เรื่องงบประมาณบ่มี
อ๋อไอ้ตรงนั้นมันกับหมดได้หลายแต่มันก็ใช้ปูนกับบล็อกเฉยๆล่ะ
เออแมน
อันนั้นน่าจะทำนะเนาะแบบ เราก็มันมีปูนขึ้นมานี่ปูนขึ้นมานี่แล้วเขาก็เอาฟืนใส่ไปแล้วก็เอาลงไว้ข้างบนเนาะ
อ่า อืมตอนหน้าตอนหน้าไปก็สิเนี่ย
อันนี้ อันนี้มีโรงก่อนนี่ครับเวลาเผามี
มี
มีมี
มีมีก็
มีโรงศพนะ
อ่ามีโรงศพใหญ่ก็
ใส่มีมแบบ
เราใส่เฮาใส่
อืม
คันเว้าภาษาพื้นบ้านเขาก็
ฟืนมาก่อเป็นเป็นนั่นแล้วแล้วเขาจึงมา
แบบสวยๆนั่นล่ะบ่
เออ
อ่า
เฮ็ดให้มัน
มาเอา
เออ
ก็บ่สวยดอกอันนี้
แต่ยาติรถย้อมหั่นนะมาก่อ
อ่านี่ก็เผาตรงนี้เลยเนาะ
แม่น
เออ
ยับไปยับมากันอยู่นี่ล่ะยับไปยับมัน
เออ
ยับไปยับมาจูดกันอยู่นี่แหละ
สถานที่ก็ตัวอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็นั่งอยู่จริงๆที่แหละ
เออนั่งอยู่แถวนี้เนาะ
แม่นล่ะเอาซาดมาปูเพิ่นเพราะว่ามือเฮาบาง
อ่า
เธอเอาเต็นท์มา
บางครอบครัวถ้าว่าบ่มีเต็นท์อันนั้นคือครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะ
อ่า อ่า
เขาก็ได้นั่งอยู่ลาๆบ่แม่นกลางห่มแหละถือครอบครัวผู้ที่ว่าเอาพอพอไปพอมาก็
อ่า
ก็มีเต้นอยู่
เพิ่นก็มีเต็นท์มากางให้มีตั้งมานั่ง
เนื้อที่นี่มันกว้างไปแล้วเนาะ
อ่า
เนี่ยที่นี้เนี่ยที่นี้เยอะเนาะ
เนื้อที่เฮาเหมาะสมอยู่แต่
เออแม่น
แต่ว่า
ว่าเรื่องขาดเกินทาง
เบิดนั่น
ใช่ของที่
งบประมาณ
อ่า
ที่เขาเรียกศาสนสถานนะคนไทยเรียก
อ่า
แม่ละแม่ละ
ศาสนสถานคือป่าช้าแล้วนะ
เอาแม่ละเฮา
อ่า
อ่า
ขาดเขินทางงบประมาณมามานั่นซื่อๆ
ที่เอ่อที่มีอยู่แต่ว่าไม่มีไม่มีงบประมาณทางรัฐทางอย่างเอ่อต้องต้องหมู่บ้านต้องหาเองเนาะ
ไม่ไม่มีตังค์
หมู่บ้านเฮาก็เป็นบ้านน้อยเด้เฮาสิบหลังคาเรือนคือว่าแหละแต่ว่า
เออ เออ
ตัวอย่างว่าคันถ้าว่าบางเทื่อครอบครัวที่ว่าเอาอุดมสมบูรณ์ก็
อืม
ก็เอาไข่เพิ่นก็ได้อยู่เอาห่มหน่อยนึง มัน
อืม
อืม
ก็เซามาสามเต็นท์สี่เต็นท์
เออ
อ๋อ
เทื่อครอบครัวที่บ่อุดมสมบูรณ์ก็เต็นท์นึงเนี่ยแต่ครูแม่ครูอาจารย์อยู่แล้วประชาชนก็ชาวบ้านก็
อยู่น้ำผมนี่ละ
แข่งฝนแข่งฝนกันไปแหล้วคันว่าบ่มีอะ
นี่อยู่น้ำผมน้ำหยังนี่ละ
อืม
ก่อสอดก่อหยังเขานี่นะ
อืม
อืม
แต่ว่ายามน้ำขึ้นน้ำยัง
เย็นเบิ้ง
มันต้องเป็นโครงสร้างก็ต้องเป็นเป็นปูนเป็น
มาก็
อันนี้เขาเราก็จะใส่เหล็กใส่หลังคาเข้าไปตรงนี้เนาะ
แม่นล่ะ
แม่นแหละแม่นแหละ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบจะเอาเป็นเป็นอะไรนะเป็นคาเป็นอะไรมันก็อยู่มาโดนเนาะปีเดียวมันก็เฮ็ดอยู่นั่นน่ะเนาะ
อ่าไม่ก็บ่อยากคักปานใดดอกอยากให้มัน
แม่นล่ะ
อืม
อยากใส่เหล็กกันละทุกวันนี่มันค่อย
อ่า โดยโดย
รับประกัน
โดยโดย
ความแข็งแกร่งเด้ปลวกก็บ่เจาะอืม
เล็กเลยแล้วเนาะ อืม
เฮ็ดแล้วมันถือว่า
มันอยู่นี่เฮาบ่ได้อัน
ก็สิประมาณ
มาตลอดเลยเนาะมันจะโดน
ห่วย
โดยโดยโดย
มาย้ำเอาไม้เอานั้นมาพวกที่กิน
สาวสามสิบปี
อืมแม่นแหละ
โดยโดยโดยแมนแมน
มาใส่
แม่นล่ะ
อ่ะไปดูเนี่ยดูนี่มันดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งพี่น้องเนี่ยที่เห็นแบบเต็มๆแล้วยังว่าเนี่ยขาดแค่หลังคาถึงเหลือหรือฝากเพจใหญ่ๆอะไรก็ได้นะใครที่อยากร่วมทำบุญก็มามาร่วมร่วมทำบุญแล้วมาด้วยกันได้เลยไม่ได้ผมไม่ได้มาคนเดียวใครอยากมาเดี๋ยวเราจะขับรถมากันมาแต่ไทยนะ
อืม อืม โอ้ไม่เพิ่นอันนี้นะ อืม
แม่นล่ะเป็นขบวนมา
เมื่อกี้ยังมีเมื่อวานเสียวัดเพื่อนผมบอกว่า ไม่รู้เขาอยากได้ไหมเขาจะให้ลงอ่ะลงแช่เย็นอ่ะ
เออโลกเสียเย็นทาไปไปฮะ
แฮงดี
มันเป็นเขาซื้อมาเป็นสองแสนแล้วนะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่รู้มันจะเอามาได้หรือเปล่า
เห็นไหม เออมันงามเลย เออได้ได้เป็นโรคแล้วมันเอามาได้
โอ้ยตัวนี้ มาง่ายตัวนี้
ตัวนี้มาไง
อ่า
มาง่าย
คือ
บ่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 คือ
นอก
พอดี
บ่คือพระพุทธรูป
พูดพูดง่ายๆก็คือเขา
อันนี้เอามาได้
พอดีญาติเสียญาติเสียเขาซื้อมาเป็นสองแสนแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า
ก็ เขามีโรงมาแล้วญาติเสียแล้วเขาก็ใช้งานนี่ไงพูดง่ายๆอ่าโรงเย็นแบบเรามาถึง
เออแบบ อ่า แบบอยู่ไทยเลยอยู่ไทยก็งาน
เอามาเอา
บ้านเราก็เสียบ
โรงเย็น
มาวัดแล้วให้เขามา
ปลั๊กไว้
อืมแม่นแม่น
แล้วก็เสียบปลั๊กไว้มันก็ไม่เน่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
บูชาเท่าเอาไป
อ่าอ่าโอ้คักแล้วล่ะนะ
อันนี้ เดี๋ยวต้องถามเสียวัดดีๆนะว่าเขา
เดี๋ยว
เขาถามเขาคุยกับผม ผมคุยกับเขาเมื่อคืนนี่
ว่าเอาเอามาเอามารถมารถบ่เป็นหยัง
อ่า
อ่าแต่ว่าทางด่านทางตมมันจะเอาเข้ามาได้บอตำรวจ
บ่เป็นหยังอันนี้
บ่บ่เป็นหยังคัน
ทหาร
บ่เป็นหยังตัวนี้นะ
คันเป็นงานศพเนี่ย
บ่บ่คือบ่คือพระพุทธรูปนะ
บ่คือ
บ่คือพระพุทธรูป
คือพระ
พุทธรูป
บ่ของเพิ่นสิตก
เอามายาก
พระพุทธ
ของเพิ่นสิตก
พุทธรูปเอามายากได้
รูปเอามา ต้องมีหนังสือข้ามแต่ว่าหนึง
อืม
ตัวนี้
ก็มีลาย
มีแต่ว่าต้องได้แจ้ง
ตอนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ละให้
อ๋อเรื่องแจ้งสมมุติว่าแจ้งแล้วแจ้งด้านเพราะ
นายบ้านเขาไปรับผิดชอบว่า เสี่ยวมาเฮ็ดลงศพเขางูเองหรอก
อืม
เขาก็มี
เออ
เฮ็ดเฮ็ดหนังสือจากเมืองไป
เออ
อ่า
เฮ็ดจากบ้านเขาพี่ละ
งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอประสานกับทางนู้นก่อนนะว่าเขาเขามอบให้ใครไปหรือยังแต่คุยกันเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้บอถ้าอยากได้เขาจะเอาให้
ได้ได้ได้
เออ
เป็นมันหลายแสนอยู่ได้มันมันมีตู้เย็นแล้วมันมี
แม่นแม่นแม่น
มันมีกรอบทองหมด
ขอบทองหมด
ถ้าสมมติเราเนี่ยเราก็แค่ซื้อดอกไม้ไว้บนเนี่ยก็สวยเลย
เออได้แม่นแล้วบ่ทาได้ซื้อซื้อโลงคือบ้านเฮาเนี่ย
เอาเราซื้อลงแล้ว
เออจะเอาคนซุบเข้าไปหั่นได้แล้ว
เออมันก็ซื้อซื้อลงอยู่ซื้อลงใส่
เอาตัวนี้เอาเวลาเขา
เออเป็นโรง
ข้างในนั้น
เวลา
แม่
เย็นนะ
เขาไปเผาเขาจะเอาใส่ลงแล้วเอามาเลย
เวลาเขาออกมามันมาฮอดพี่ก็มันกด
เออแม่น
มันใส่
อ่า
มา
ไปแล้วก็
เวลานี้เราก็ถอดปลั๊กออกมาแล้วก็เอามานี่
อันนั้นก็เป็นเมียนคือเก่า
อ๋อ
เลย
เก็บความเย็นไว้สักก่อน
แม่นนะ
เก็บความเย็นไว้ก่อนยามมันเน่า
ยันมันเน่ามันเหม็น
เออ
อ่า
แบบว่าแขกไปแขกมายันมันผิดกินน่ะ
อืมถ้าเอานี่เนาะอ๋อ
โดยโดยโดย
บัดหลังจากว่าเพิ่นสิเผาอีกประมาณรอบแรงเพิ่นก็ต้องออก
อ่า
ถอดปลั๊ก
ประมาณสิบโมงเช้า
อ่า
เออ
เพื่อให้
โดยโดย
น้ำแข็งละลายออก
อ่าอ่ามัน
เออ
ก็จะเป็นอย่างนั้นนะนะ
เพื่อให้มัน ติดฮ้อน
เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะประสานมาทาง
บ่บ่บ่แม่น
เออไปไปไปประสานประประสานทางนั้นก่อน
ในบ้านเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าผมประสานทางโน้นเสร็จแล้วก็
ครับ
นะครับ
แต่ว่าตอนเราใส่มาจะเอารถอะไรใส่มาเนาะ
แต่ว่าอันนั้นเรื่องงานศพมันบ่ยากหรอก
มาบ้านผม มันมีเอารถใด
รถอันนี้ก็ได้
หอกมาหลายแขวงได้
ไปก็ได้
หุ่นใดอยู่บ้านเขาเนี่ยก็ได้หุ่นใด
บัดทีนี้ข้ามกว่าจะมาฮอดพี่ไกลอยู่ดิ
แต่ก็หุ่นใดบ้านเขาก็ไปแก้เอาได้คันสมมติว่าเพิ่นเอาผ่านด้านต่อมอมาก็ที่บ้านเขาก็เอ่อเสียสละออก
ต้องรอดู
บ่เฮาก็ว่าเอาศพมาบริจาคมาบริจาคให้คนที่ทุกข์ยากเนาะ
ไปก็ ก็เอาเออหุ่นใดเขาก็ได้ อืมเพิ่นมาบริจาค
เออ
บ้านทุกข์ยากเลยมันก็ได้แล้วบ่บ่ถามมีนักซื้อดอกอันนี้ศพมันนี่
บ้านตรงยาง
คือที่เป็นไปได้
นะศพนี่เออ
บอกเพราะแต่ต้องให้คนที่นี่ไปเอาเพราะว่าถ้าผมเอามาผมมันก็มีหลายด่านกว่า
ได้
เออแม่นแม่นแม่น
มันจะมาฮอด รถไทยมาเอามาไก่อย่างที่มันก็ยานมันมามาฮอดแล้วนะ
เอารถเราเขาไปต่อเอา
เออแต่จังไหน
เราไปต่อ
รถหุ่นใดเขาไปต่อก็ได้โอ้ยรถบักไลนี่ก็ได้นี่
โอ้โหไปต่อผู้ใดเพิ่นว่า
ผู้มีก็
อ่ะ
เอา
บ่ยา
เดี๋ยวโอเค
ไปต่อสะพานเนาะไปต่อสะ
เศร้าเข้าไป
นี่ฝากในเพจลุงเด่นประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวใครจะเอ่อทำบุญกันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้นี่เลยใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ใครก็โอนมาผมก็จะปักหมุดไว้ใต้ใต้คลิปเนี่ย
โอ้ได้ลงกันได้
แล้วผมก็จะเก็บสลิปไว้ตรงนี้เพื่อให้เราเห็นแล้วก็เราจะมามอบกันวันไหนเรานัดกันอีกทีนึงนะแล้วตอนทำเสร็จเราก็จะมามอบวันไหนเรานัดกันอีกทีนึงเนาะ
ตู้แช่มามันก็เอง สมมติว่าเขาสิไว้สามคืนเขาก็แช่สามคืน
แต่ว่าถ้าว่าถึกว่าผู้ไร้ญาติขาดมิตรเนาะมามาตกอยู่ทางเฮานี่บ่แม่นว่าผู้ใดได้บ่แม่นว่าโอ้มีคนที่ไร้ญาติขาดมิตรมากรณีเกิดว่าตายว่าซั่นว่าบ่เนาะตายอยู่ไหลน้ำไหลในมาบ่มีญาติเฮาก็จำเป็นได้เมียนมาค้างอยู่บ้านเฮาเด้ว่าซั่น
อ่า
ต้องเอาไปใส่โรงเย็นไว้ก่อน
ซะ เออ
เย็นไว้เนาะก็ดีแล้วคันใดตอนนั้นมาเนาะ
เดี๋ยวผมจะลองถาม
โอ้กันได้ลง
ถามเสียวัดดู
เย็นไม่ลงแช่มันก็
โอ้เขาได้
คักเลยนี่
ก็บ่ว่าแต่เพิ่นแต่เฮาแล้วได้เข้าหันมาคือบ่ทุกคน
มัน เป็นเกือบสองแสนเนี่ยมันเป็นแสนอยู่ดิ
นั่นแหละมัน
เพราะมันเป็นมันมีกรอบทองอยู่ในน้ำหน้ามันเป็นกรอบ
กบทองดิ
เมื่ออัน
เป็นกรอบสีทองเลยใหญ่เลย
งานเมื่อยาญาญาปูเสนนี่ก็
ถ้านี่เขาก็เอาดอกไม้ไปวางบนข้างบน
เท่าใดแสน
อ่า
ทำพิธีกันอยู่นั่นเลย
ปลายได้คือตอนนั้นแสนหนึงมันก็มีแต่เท่าใดล้านสาวปลายล้านเด้
เอาไปได้ได้ก็ฝากทั้งลุงเด่นเนาะ
อ่า
โดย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 
ฝากฟังนั่นละ
FC FC เบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ
อ่า
ครับ
เป็นยังไงก็ฝากความหวัง
อ่าขอม
ก็เป็นมหาบุญกุศลของต้นปีครับพี่น้องเราก็ทำบุญที่ว่า
ครั้งแรกวันแรกเลย
น่าทำมากนะโอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศแป๊บนึงให้ภาพนิ่งหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อพี่น้องนะวันไหนเดี๋ยวผมทักเข้าไปทักเข้าไปดูในเพจผมนะครับเพจผมครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวหรือว่าจะทักน้องอูน้องตัวยก็ได้ลองทักไปนะแต่ว่าของผมผมก็จะปักหมุดเลยว่าใครร่วมทำบุญกับเราเท่าไหร่นะแล้วเราก็จะมากัน เราก็จะนัดกันประกาศกันในเพจนี่แหละใครอยากมาได้งบเท่าไหร่เราก็ ถ้าสมมติว่า EP แรกไม่พอก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน
เออ
อ่า
โอเคโอเค
อ่าก็รอบสองก็ว่ากันไปกลางปีหรืออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าถ้ามัน
นั่นเดี๋ยวตัวกับอูกับซีเป็นอีกแห่งหนึ่งไปแล้วสิมาถ่ายคลิปอีกคลิปหนึงแล้วก็
เดี๋ยวโอ้ยกับ
อ่าสิมาฮวบฮวมได้หลาย ๆ ทางช่วยกัน
เออถ้ามีตัวมีอูช่วยก็ผมว่าน่าจะเสร็จใน เอาก่อนกลางปีนี่แหละเนาะก่อนหน้าฝนก่อนแดดทั้งห้อนี่แหละ
เดี๋ยวน้องกับอูสิมาอีกต่างหากอีก
เออก็ติดตามทั้งเพจของ
ทางพุ่นมาอีก
อ่าของตัวของอูเนาะเป็นมหาบุญกุศลใหญ่พี่น้องอันนี้ผมบอกกันเลยว่าบุบุญกุศลใหญ่อะเดี๋ยวเราถ่ายภาพนี้กันแป๊บหนึง
มามา
ตัวนี้ตัวนี้นี่มันตายได้แค่ทุกคน
นั่นแหละมีแน่เป็นได้ก็ขอบใจทั้งโรงเรียนเนาะโรงเรียนน่ะพิเศษเด้อโรงเรียนโรงเรียนพิเศษให้หนึ่งหมื่นเนาะหนึ่งหมื่นก็
เดี๋ยวผมมาให้
เป็นเล่ากัน
แต่ผมก็จะมารอมอบวันนั้นเนาะ
เออเออเออ
ผมจะเอาไว้ที่สุดละ
เออมา
ถ้าเดือน
เดียวเลย
กุมภาไม่ไม่เกินกลางกุมภาหรือว่าต้นมีนาเนี่ยอ่าเนาะ
เพราะว่าอาศัยทางบ้านเฮานี่ก็เนาะมันก็คือว่า
กำลังกำลังยังน้อย
ครับครับ
กำลังน้อยก็เฮือนหนึงก็4 50พันนี่แหละเนาะเก็บไว้ก็ใช้เวลาล้นหันนะเนาะจึงว่าขออาศัยอยู่ทางอ่าซอกโรงเรียนอ่าหรือว่าอุค่ำตัวโยยเนาะ
โดยโดย
อ่าประกอบส่วนน้ำช่วยทางบ้านเฮานี่แหละเนาะเป็นอะไรก็ขอบใจทางอ่าโรงเรียนเฮานี่แหละ
ครับครับ
อ่ามันเป็นผู้ำบุญมาก
แล้วแน่นอน
ว่าทำคำสู่บ้านเมืองเราให้
โดยโดย
เจริญรุ่งเรืองขึ้น
สั่งมาสาช่วยกัน
นี่อย่างที่แม่ดูดีแดดร้อนขนาดนี้
ธรรมดา
กว่าจะทำพิธี
ธรรมดาได้ไง
กว่าจะทำพิธีเสร็จหรือว่าช่วงฝนตกก็เปียกกันเบิดเนาะ
โอ้เปียกเบิดเลย
เดี๋ยวว่าได้
กลางแดดกลางเดิน
กลางแรงกลางเดินแท้ได้อันนี้นะ
ก็มี
เรียนนำกันเนี่ยนะอะไรก็ฝากทั้ง FC เบิดทุกคนคือกันเนาะ
โดยโดย
เอ่อผู้ใดอยากจะทำบุญทำทานเนาะเป็นสะพานบุญสะพานทองน้ำกันก็มาทักทายหาโรงเรียนแล้วก็หาน่ะทั้งอูเนาะ
โดย
คำแล้วก็ตัวโยยเนาะ
โดยโดย
อ่าอ่าเพิ่นได้เนาะ
ขอขอบเจอนำหมดทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมในงานมื้อนี้
ครับ
มาเป็นสักขีพยานนำเพิ่นเพิ่นว่าแล้วเราจะนำมาทางโรงเรียนมันจะมอบมาให้หนึ่งหมื่นพิเศษโดยเฉพาะเพิ่นเลย
ส่วนผมผมจะให้หมื่นหนึ่งแหละ
นั่นนะ
อ่าเอา
แต่ว่าผู้ใดอยากมีส่วนบุญร่วมนำเพิ่นก็ขอขอขอเชิญเนาะ
โดย
ทักทายเข้าไปหาเพิ่นได้
สั่งมาสาช่วยกันนั่นแหละ
ฟังสาวช่วยกันเดี๋ยว
เซ็ตเลยละเซ็ตดูเซ็ตดู
เอาเสื้ออยู่เสื้อมา
บุญใหญ่บุญใหญ่มันเป็นบุญใหญ่มากบอกเลยว่าเป็นงานบุญแบบบุญใหญ่อะบุญมหาบุญนะฮะเพราะว่าทำอย่างเงี้ย ทีถ้าเราไปทำบางที ก็ไม่รู้แต่ว่านี่เราเห็นกันจ่าๆเลยแหละเดี๋ยวตอนเสร็จเราก็จะมามอบกันแบบนี้เลย
อ่าเฮาก็สิมีการจะตั้งบ้านเมืองเด้เนาะ
ที่นี่เวลา
มามาเป็นหลักฐานพยานนำกันนี่มียาพอ
ที่นี่เนี่ยให้ลุงเล่นไป ว่าพันกับปันตู้แซ่นี่นะมันมาตรฐานดี
อ๋อจากไหนคือแซ่เนาะ
เออเพราะว่า อยากเออ
ได้ได้เดี๋ยวผมจะถามให้วันนี้เลยเดี๋ยวปิดคลิปแล้วผมจะโทรถามเพื่อนผมเลย
นะ ตู้แซ่นี่ล่ะมันเย็นเพราะว่ามัน บางเทื่อเพิ่นเอาไว้หลายวันนะสองสามคืนมันก็อยาก
อ่า
อาจมีกินกิน
หนึ่งมากับบ่แม่นว่าเอาไว้หลายวันสองสามคืนบางคนเนาะไว้เสียชีวิตได้สี่ห้ามื้อสองสามมื้อซอกบ่เห็นน่ะ
อืม เอา เอาอยู่ เอาจะย้ายเอาไว้อยู่ ไปไป ไป
ตัวอย่างกรณีคือยืนอยู่สมข้อสมคน
ฉีดยานี่มันก็อยากฉีดยากฉีดยากันนั่น
ซีดซีดบ่เข้าหั่นนะว่าซั่น
เออมันฉีดบ่เข้าแต่คันตู้แช่นี่เฮาบ่ได้เกี่ยวเลย
บางคนว่าตายแล้วขึ้นอืดแล้วเขาจึงพบศพมันน่ะบาง
ตู้แช่นี่ เออ
มีมีเขาโทรมาขึ้นมาเดี๋ยวผมจะโทรตอนนี้เลยอ่าว่าจะโทรดูว่าเสีย
ญาติพี่น้องก็จะเอา
ตู้แช่นี่มันมาตรฐานเลยล่ะ
วัดจะว่ายังไง
เอา
โดย
เฮามักเอาไว้สองสามวันบ่
จาก จะมักจากอง
ก็แล้วแต่นะเออ
นั่นมันแข็งอยู่นั่นแหละ
บ่
มักจากองศา
มันสิบ่ปานนั้นดอกอย่างไรก็สิบ่เกินสองสามวันดอก
อ่า
เพราะว่าศรัทธาเฮามันหน่อย เอาไว้หลายมันก็คนมาเพาะมาหมดเลยเออ
ค่าใช้จ่ายกันหลายเนาะ
ใส่ใจหลายกับ
เสีย
การอยู่การกินมันก็ใส่หลาย
ไป เอาตัวนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้ตอนนี้เลยสักแป๊บนึงนี่แหละโอเค
เออเอาถามเลย ขอบใจ
ครับพี่น้องนะก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับพี่น้อง แล้วเราก็เรา Family ก็จะลาน้องอูน้องตวยนะเราก็จะเดินทางกันต่ออีกประมาณสักสิบวันเราจะถึงบ้าน
ค่ะ
มาเที่ยวตั้งแต่ปีก่อนนะนะ
ติปีกาย
ไกลเลยดิ
ปีกาย
เที่ยวข้ามปี
เที่ยวข้ามปีครับพี่น้องวีพีการเดินทาง
เที่ยวคักเที่ยวแน่เนาะเที่ยวบักโดนหนึง
อืม อืม
สบายดี
เที่ยวพักเที่ยวเนี่ยแท้
พากัน บริอาบน้ำแต่ปีกายโอ้นะเมื่อนี่จัดการตัวเองก่อน
อ๋อรู้สึกอิ่มบุญบอกขนาดยังไม่ทันได้ทำนะแต่รู้สึกว่าอิ่มบุญจริงแบบ ผมมองว่าแล้วว่ามันเป็นบุญมันเป็นบุญใหญ่ให้เรานะให้กับครอบครัวเราด้วยเออก็ก็เอาแม่เอายาเอ้ยเอายายจันเป็นหลักนะเป็นเป็นเป็นเก้าอ่ามันครอบครัวเรานะก็ทำบุญไปด้วยกันพี่น้องใครอยากทำบุญก็ทักมาเนาะก็เฮงเฮงรวยรวยๆต้นปีอ่ามาหาบุญ
ค่ะ อ่า
เน้นสำคัญสุดใครอยากมามาได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งในเพจทีว่าเราจะมาวันไหนเนาะ
FC ท่านไหนอยากมาร่วมบุญหรือว่าอยากมาเห็น
อ่า หรือว่าจะมาตอนที่ทอนมันเสร็จก็ได้
จ้ะ
อ่า
ต่างแบบมาเที่ยวบ้านน้องอู้เลย
โดยโดยโดย
อ่า
ต่างแบบมาเที่ยวบ้านอู้เลยน้องอู้สุพักแกงนอก
น้องอูซีซุปผักให้กิน
แซ่บแซ่บซุปส้มพักส้มดองนี่จะแวะซื้ออยู่ตลาดล้องซานนี่
กิน
ฝีมือแม่จันกับเคเดอร์ข้าวแซ่บเนาะ
แต่มือมันจันทร์กับเข้มข้น
แม่จันนี่เนาะ
เจียวปลาแดกเมื่อวันต่ำน้อยไปหน่อยหมดเลยมันเศร้านี่หาอยู่บดบดก่อน
วันก่อน
อีกลงนี่ก็ได้น้องกินเนาะ
ไอ้ลงนี้เด้อไอเด้อย่างมือเอาเด้อไอเด้อ
เลี้ยวยาก
อ่ะ
อ่า
ไป
เราก็จะไปแล้วเนาะลาน้อง
อืม
ไปแล้ว
อูน้องโตยเหมือนกันเด้อ
โดยอ่ะ
มามา
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบายไอ้
อ่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
น้องกุ๊กกิ๊กบ๊ายบายเด้อมีโอกาสพบกันไหม
บ๊ายบาย
นะอันนี้เป็นเป็นเป็น
เป็นน้อง
บ้านเก่าบ้านเป็นบ้าน
บ้านเก่า แต่ก่อนโพนม่วงมีแต่แค่นี้ทางนอกบูมีเลย
แม่นบ้านดั้งเดิมอยู่นี่
อืม เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ที่ถนนใหญ่กัน
แม่นแล้ววันนี้ละประมาณเขาจะย้ายเริ่มมันย้ายออกไปประมาณปี2001นี่แหละ
อ่า อ๋อ
2001เริ่มย้ายออก
ครับ นี่ก็เป็นบ้าน
เออ เมื่อนะบออันนี้
เนี่ยประดาวทางข้าง
ถามดูเมื่อบ่
ฮะ
เมื่อวะ
เมื่อเฮือนบ่
มือหื่นบ่
เมื่อบ่เมื่อบ่
เมื่อมีได้เมื่อมีได้เมื่อ
เออ
มันดื้อ
แม่สิไปกินอันนั้นข้าวเดียว
โอเค เออโอเค
โอเค
มีได้เมื่อน้ำเด้อขอบเจอเด้อ
เออคิดเมอร์มีเมอร์เนาะ
โดยโดยโดย เราเจอ
ยังมีเมื่อ
อุ้ยรถรถยังแบบ
สาว กินปีใหม่
มันเป็นสาวผู้ไทยเด้
อ่า
อันนี้ทางไปสวนทางไปนาอู้ทางนี้
นี่นะ อืม
ย่างไปกิโลนึงก็ฮอด
บ้านหลังนั้นก็สวยๆนะโอ้
แม่น
แบบดั้งเดิมคนบ้านเดิมคนบ้านเรา
อันนี้ อันนี้อันนี้ไม่ตู้คนไทยไอ้นี่
ฮะ
เออ เป็นคนไทยเด้
แม่นมันเป็นคนไทย
เอ้ายังไงไม่ได้ผัวอยู่คนลาวเหรอ
อันเราเป็นคนไทยแท้ๆนี่ไดแล้วเราฮันอันมาข้ามมาประเทศลาวเพราะว่าเราเจ็ดสิบปลายแปดสิบปีอะเนาะเราข้ามมาตอนนั้นเราบอกว่าประเทศลาวเป็นอย่างอย่างแบบว่าคนไทยข้ามมาเฮ็ดเวียกค่ะนะ
อืม
เออเพราะตะกี้เงินเงินลาวแข่งค่ากว่าเงินบาทอันเงินบาทดิเมื่อเมื่อประมาณ
อืม มาก็เลยบอกกลับ
อืมแล้ววันนี้มาละเราก็มาเฮ็ดเวียกเป็นแม่บ้านแล้วก็เอาเครื่องจากลาวจากไทยไปขายลาวจากลาวไปขายไทยนะ
อ๋อเป็นแม่ค้า
เออไปไปมามาละบัดนี้ละไปเป็นแม่บ้านอยู่เฮือนคนจีนคนเวียดแล้วก็คนลาวนี่แหละ แล้วก็บ้านนั้นแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่อัน ไปขายเครื่องอยู่ท่าลาดแล้วพอดีไปเจอพ่อตู้อันนี้ฮั่น
อืม
แล้วบัดนี้แล้วก็แต่งงานกันแต่งงานกันแล้วก็แต่งงานกันอยู่พุ่นแล้วก็ย้ายมาอยู่
แล้วได้สัญชาติลาวบ่ล่ะ
สัญชาติลาวเราเป็นคนลาวเลยเดี๋ยวนี้เราก็ขึ้นสำมะโนครัวเป็นคนลาวเลยค่ะถ้าเรา
อ๋อ
ได้แต่งงานเนาะ
อยากไปไทย เราก็ต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็ค่อยข้ามไป
อ๋อ อ๋อ
แต่แท้แท้จริงเราเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ เออ ได้ไปสัมภาษณ์เนาะเธอเนาะ
อู้ไปสัมภาษณ์เธอหนึ่ง
เออ
คนเบื้องหลายอยู่เด้
ยอดวิวปังเลยยอดวิวปัง
เออ
เออ
เลยลุงเด่น
อู้ไปสัมภาษณ์เธอหนึ่ง
เอาตัวกลับรถเลย
ไปแท้เหรอ
โอ้
เบาเล่นเบาเล่นเราเดี๋ยวจะมาอยู่
โอ้สัมอู้ เออมื่อน้ามาอีก
จะมาอยู่
อู้ไปสัมภาษณ์เธอหนึ่งแล้วมีลูกหลานเพื่อนมาคอมเมนต์แล้วก็ทักมาหาอู้นั่นย่าผมครับ นั่นย่าผม
อ๋อ
เออแบบพี่น้องเพื่อนนะ
เธอก็จำได้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยว
คิด
EP ต่อไปเดี๋ยวตอนเรามามอบศาลาเนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์แกสักหน่อยเออเอาอะไรมากินครับ เอาของจากไทยมาฝากไม่ใหญ่จังหน่อย
เอาของ เอาของฝากร้อยเอ็ดมาฝากนะเออ
เออเอาสัก
เราอัน
เออ
เราฮั่นแม่เราคิดว่าเราเสียละตอนตอนสมัยเรายังหนุ่มอะนะเราไปแจกเขาหาให้กองทานหา
อืม
เรียบร้อยเลย
เออ ให้กองทานหาว่าอันว่าคิดว่าตายลูกตัวเองตายแล้วเสียนะ
อืม
แล้วปีนั้นเราเกี่ยวเขาอยู่เราอันให้อยู่ซื้อละให้นะ
อืม
ให้อยู่ซื้อละคิดฮอดบ้านขึ้นมาเลยเอออยากกลับ
อยากกลับบ้าน
อืม
บ้านอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน เราไปบอกผัวว่าแนวเดินก็ฟ้าวเกี่ยวเขามันแล้วเราไปจ้างคนมาเกี่ยวเขาช่วยกันเด้อแล้วละฟ้าวพาค่อยเมื่อบ้านเนี่ยค่อยคิดฮอดบ้านเฮงว่าสัน
อืม อืม
เมื่อไปละไปเห็นเขาเฮ็ดกองทานหา
นึกว่าตายแล้ว
เออคิดว่าตายแล้วเออ
เฮ็ดเออตาย
แท้จริงอะแล้วเขาให้กองทานหาละเราหันเราว่าแตะกี้ก็บ่เคยมีความรู้สึกคิดฮอดบ้านเลย
อืม
แต่มื้อนั้นหันจักบัวฮูเกี่ยวเขาอยู่ซื่อๆแล้ว
อยากกลับมา
เอออยากกลับบ้านแล้วก็คิดฮอดแม่คิดฮอดแท้คิดฮอดว่าว่าซั่นพอดีเมื่อเขาเฮ็ดกองทานหา
โอ้ยเขาทำบุญหา
ก็เป็น เออทำบุญหา
ทำบุญร้อยวันทำบุญนี่นะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
พ่อแม่ก็จะได้รู้ว่ายังไม่ตายไง
เออ
เพราะแม่คิดว่าตายแล้วเพราะไปบ่ส่งเข้ามาเลยแล้วก็มาอยู่พี่
เดี๋ยวเรามีภารกิจตามหาแม่แม่แม่น้องแฟนต้าเลยนะยายทวดยายยายแม่ของแม่น้องแม่เดือนเออแกก็อยู่แถวริมโขงวันหลังจะไปตามหาให้ดูนะไปแล้วเนาะ EP นี้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ต้นอย่างน้อนะ
แปด มุมดีเนาะ
เพื่อนๆท่านใดสนใจร่วมทำบุญในครั้งนี้กับลุงเด่นนะครับ พี่น้องก็ทักมาได้ที่เพจผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ในใต้คลิปด้วยนะครับ พี่น้องก็ร่วมกันทำบุญได้นะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ5บาท 10 บาทก็แล้วแต่เพื่อนๆได้ครับ เราจะมามอบให้ที่นี่ไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียวนะครับ พี่น้องไปแล้วครับสำหรับ EP นี้ฝากอนุมาอนุโมทนาบุญให้กับ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับนี่ครับทักเพจผมมาได้เลยนะครับ พี่น้องใครบริจาคมาเราจะแปะลิงก์ให้หมดนะครับ